สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะพารีวิวนะครับตัวนี้นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ 4x4 นะครับ Next Gen Ranger Sport 4x4 นะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ 159,000 บาท มีสีให้ลูกค้าเลือกนะครับทั้งหมด 5 สีด้วยกันสีขาวหล่อๆแบบนี้นะครับสีน้ำเงิน สีส้ม Sedona Orange นะครับสีบรอนซ์เงิน สีเทานะครับแล้วก็สีดำนะครับทั้งหมด 5 สีมีแค่สีส้มสีเดียวที่ต้องเพิ่ม 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของเจ้าสปอร์ตคันนี้กันดีกว่าว่าเรามีการแต่งอะไรบ้างคันนี้นะครับเราเปลี่ยนชุดหน้านะครับที่เป็นชุดหน้าของ Raptor เพียงแค่นี้นะครับตัวรถก็หล่อแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับเริ่มจากในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นในส่วนของตัวชุด Raptor นะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบตัวอักษร FORD เป็นแบบสีดำล้วนเลยนะครับคันนี้ด้านบนนะครับไฟนะครับลูกค้าเลือกเป็นแบบไฟสีขาวแต่เราไม่ต่อนะครับลูกค้าแจ้งบอกมาว่าไฟเนี่ยยังไม่ต้องต่อนะครับเราก็สามารถที่จะต่อทีหลังก็ได้นะครับสำหรับในส่วนของโคมไฟหน้าเดิมของเรานะครับตัวนี้เป็นโคมแบบ LED พร้อมโคมแบบ Multi Reflector มาให้แล้วมาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันรูป C cam นะครับที่เป็นรูปตัว C นี้นะครับตัวนี้ก็ไฟส่องสว่างก็จะได้ในเรื่องของความสว่างที่ดีมากๆเลยแล้วก็ไม่แยงตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเป็นแบบ LED นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยนะครับเราถอดกันชนหน้าเดิมออกนะครับใส่กันชนหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor เลยนะครับตัวนี้ตัวกระจังหน้าเลือกทำสีนะครับที่เป็นสีดำล้วนเลยนะครับตัวปกติแล้วเราก็จะสามารถเลือกได้เป็นสีดำล้วนแบบนี้นะครับหรือตรงนี้จะเป็นทำเป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับตรงชายด้านล่างตรงนี้นะครับตัวนี้ติดออกมาแล้วชุดหน้าของเราก็ดูใหญ่ขึ้นดูบึกบึนขึ้นแล้วก็ดูหล่อขึ้นเท่ขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับชุดหน้า Raptor นะครับ จุดต่อมานะครับที่ต่อเนื่องกันเลยก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อขนาด 5.5 นิ้วนะครับที่เป็นตัวทรง Raptor อีกเช่นกันนะครับด้านบนก็จะมีซีลยางนะครับตัวนี้ด้านล่างก็จะยึดหมุดนะครับเรียบร้อยอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ล้อแม็กเดิมๆนะครับจากโรงงานเป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับสเปคยางอยู่ที่ 255/65 R18 นะครับก็เป็นยาง HT นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถวิ่งได้นะครับทุกพื้นผิวเลยนะครับแล้วก็การวิ่งก็จะเงียบด้วยนะครับสำหรับตัวยาง HT ยางเดิมจากโรงงานนะครับรถปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นยาง Goodyear นะครับ แกนด้านข้างนะครับบอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบตัวนี้เป็นอะคริลิกแบบสีดำล้วนเลยนะครับตัวนี้เครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว170แรงม้าแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับกระจกด้านข้างของเรามีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ตัวครอบกระจกเป็นแบบสีกาไฟ นะครับตัวนี้นะครับกระจกก็ปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บนะครับตัวนี้ก็เป็นพับเก็บแบบอัตโนมัติด้วยนะครับสามารถตั้งค่าให้มันพับเก็บตามกุญแจของเราเวลาเราล็อกรถก็ได้นะครับตัวนี้อยู่ที่เราตั้งค่าได้เลยเบ้ามือจับนะครับก็จะเป็นสีกาไฟอีกเช่นกันมาพร้อมกับ smart keyless สามารถสั่งล็อกรถนะครับคลายล็อกรถที่ตรงนี้ได้เลยกดล็อกรถนะครับกดที่ตรงบริเวณตัวปุ่มสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ คลายล็อกรถก็เพียงแค่ล้วงมือเข้าไปนะครับด้านในตัวผิวสัมผัสเนี่ยนะครับก็มีตัวป้องกันการ ความร้อนด้วยนะครับเผื่อว่าเราจอดรถตากแดดด้านในเนี่ยนะครับก็จะทำให้เวลาเราล้วงเปิดเนี่ยก็ไม่ร้อนด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็ทำให้เราเปิดแล้วก็กระชับฝ่ามือด้วยกันสาดทั้ง4จุดที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับรวมถึงฟิล์มรอบคันเราติดเป็นแบบเกรดเซรามิกเลยนะครับกันความร้อนได้ดีมากๆรับประกันยาวนานให้ถึง10ปีปัญหาลอกพองสีฟิล์มเพี้ยนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเรารับประกันให้10 ปีนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในของตัวรถกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับภายในตัวรถของเรานะครับเริ่มจากแผงด้านข้างก่อนเลยนะครับก็จะมีตัวในส่วนของตัวล็อกกระจกนะครับแล้วก็คลายล็อกนะครับทั้งตรงบริเวณกระจกด้านข้างด้วยนะครับคลาย central lock นะครับตัวนี้เติมน้ำมันนะครับ นะครับผมนี่ครับด้านบนนะครับผม ไฟหน้าก็มีแบบระบบออโต้มาให้แล้วนะครับพร้อมสามารถปรับนะครับตัวเลนของไฟหน้าเราให้สูงต่ำได้นะครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start มาให้แล้วนะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับมี cruise control มาให้ด้วยนะครับสำหรับพวงมาลัยของเราปรับได้4ทิศทางอีกด้วยนะครับมีระบบที่ปัดน้ำฝนออโต้ส่วนหน้าจอกลางนะครับขนาด10 นิ้วนะครับตัวนี้รองรับระบบ Ford Pass นะครับรองรับระบบApple CarPlay Android Auto เป็นแบบ Wireless ด้วยนะครับ มีช่อง USB ให้ 2 ช่อง Type A Type C นะครับ สามารถรองรับการใช้งานของโทรศัพท์ได้หลายยี่ห้อเลยนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายให้อีกด้วยนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ตัวนี้เรามีโหมดการขับขี่ทั้งหมด 6 โหมดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดหิมะต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีให้ครบเลย แล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อ 4 ล้อนะครับ 4 ล้อทั้งรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงก็มีให้นะครับ แล้วก็ diff lock ไฟฟ้า ตัวนี้มี diff lock ไฟฟ้าคู่หลังมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าครบครันกันเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยมาให้ครบ ตัวเบาะนะครับปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังมีปั๊มโลโก้คำว่าสปอร์ตแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะครับก็จะมีลวดลายนะครับมีดีไซน์นะครับที่สปอร์ตแบบสมชื่อของตัวเขาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ภายในของตัวฝั่งผู้ขับขี่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้โดยสารกันดีกว่านะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นเบาะหนังให้อีกเช่นกันนะครับ มี ISOFIX นะครับรองรับในส่วนของคาร์ซีทเข็มขัดนิรภัย 3 จุด มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ มีช่องนะครับ power outlet ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่าก็นั่งก็ได้นะครับ นั่งเดินทางไปได้ทั้งครอบครัวเลยบรรทุกของก็ได้อีกเช่นกันนะครับ คิ้วล้อด้านหลังนะครับที่เป็นทรง Raptor บันไดเหยียบด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบกระบะ liner ทั้ง 3 ด้านนะครับ ตัวนี้เผื่อรองรับนะครับ ลูกค้าจะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น roll bar ต่างๆ ก็สามารถติดได้นะครับ ติดแผ่นปิดท้ายแบบไฟฟ้าแบบธรรมดาก็สามารถติดได้นะครับ ด้านท้ายของตัวรถรุ่นสปอร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาท้ายของเราจะเป็นแบบผ่อนแรงมาให้แล้ว เปิดก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ save น้ำหนักในการเปิดลงไปได้เยอะเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ฟอร์ดมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะครับบอกรุ่นของเรา แล้วก็ตัวของเรานี้เป็น4x4นะครับ ก็จะมีอะคริลิกทางด้านซ้ายนะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ LED มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้แบบ LED ให้เลยนะครับกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นสีกาไฟนะครับ ตัวนี้มีเบ้าเหยียบนะครับ แล้วก็มียางอะไหล่มาให้นะครับ เรียกว่า พร้อมใช้งานเลยนะครับ ด้านข้างของตัวรถฝาถังน้ำมันของเราอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ถังน้ำมันจุ 80 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเติมดีเซล B7 นะครับ วิ่งได้ยาวๆเลย 80 ลิตรของเราไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยนะครับ แล้วก็ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ตอนนี้รถสปอร์ตของเรามีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกัน เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ 4x2 แล้วก็ออโต้แบบ 4x4 นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้รถ 4x4 ไว้ใช้งาน ต้องเป็นรุ่นสปอร์ตเท่านั้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เทคโนโลยีครบถ้วน ความปลอดภัยครบถ้วน รวมถึงนะครับโปรโมชั่นเรามีโปรโมชั่นดีๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นฟรีชุดแต่งรอบคัน เป็นแบบโปรโมชั่นส่วนลดหรือเป็นแบบดอกเบี้ยต่ำลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาหาอันได้เลยนะครับ อันจะแนะนำการออกรถให้ทำให้เป็นเรื่องง่ายที่สุดสำหรับลูกค้า พร้อมโปรโมชั่นที่ดีที่สุดด้วยนะครับยังไงอันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าอันจะได้ผลิตคลิปฟอร์ดให้ลูกค้าดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ